Top 8 Special Force 8 อันดับหน่วยรบพิเศษ ที่ขึ้นชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในโลก อันดับที่ 8 Special Service Group ของปากีสถาน เป็นหน่วยรบที่ขึ้นชื่อเรื่องของความอึดสุดๆ ผลงานโดดเด่นล่าสุดคือเมื่อปี ค.ศ. 2009 ที่ได้บุกโจมตีและได้เข้าไปช่วยเหลือตัวประกันทั้งหมด 39 ราย ซึ่งคาดว่าถูกจับไว้โดยกลุ่มตาลีบัน อันดับที่ 7 Unidad de Operaciones Especiales of Spain โดยพวกเขามีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานในยุโรป และมีต้นแบบมาจากหน่วย SAS ของประเทศอังกฤษ มีระบบการคัดเลือกคนเข้าทีมที่โหดสุดๆเลยค่ะ จึงไม่เป็นเรื่องแปลกเลยนะคะ ที่จะมีผู้สมัครไม่ผ่านการทดสอบเข้าร่วมฝึกถึงร้อยละ 70-80 ต่อหนึ่งครั้งที่เปิดรับสมัครค่ะ อันดับที่ 6 Alpha Group of Russia โดยมีชื่อเสียงว่าเป็นหนึ่งในหน่วยรบพิเศษที่ดีที่สุดในโลกมาอย่างยาวนาน เริ่มการตั้งหน่วยโดยกลุ่ม KGB ที่ต่อต้านการก่อการร้ายมาเป็นเวลานาน ในปี ค.ศ. 2002 พวกเขาโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักที่กรุงมอสโก เนื่องจากใช้แก๊สในการปฏิบัติการภารกิจต่อต้านการก่อการร้ายจนสังเวยชีวิตตัวประกันไปตั้ง 129 ราย อันดับที่ 5 National Gendarmerie Intervention Group of France โดยพวกเขามีกำลังพลเพียงแค่ 200 นาย แต่คุณภาพระดับพรีเมียม ได้ทำภารกิจปลดปล่อยตัวประกันกว่า 600 ราย มาแล้วในปี ค.ศ. 1973 ซึ่งมีชื่อเสียงล่ำลือจากภารกิจที่กรุงเมกกะในปี ค.ศ. 1979 ที่ทางมัสยิดได้ห้ามคนที่ไม่ใช่มุสลิมเข้าไปในเมือง ทางหน่วยรบนี้จึงต้องส่งสมาชิกของหน่วยไปร่วมเข้าศาสนานี้ ก่อนจะทำการปล่อยตัวประกันที่ถูกจับไว้นั่นเอง และสามารถยึดมัสยิดกลับคืนมาได้ด้วยค่ะ อันดับที่ 4 Sayeret Matkal of Israel มีชื่อเสียงมากในเรื่องของการแทรกซึมเข้าไปในเขตแดนของศัตรู และล้วงเอาข้อมูลลับทางการทหารออกมา มีวิธีการคัดเลือกคนอย่างเคร่งครัดค่ะ โดยจะถูกตรวจจากนักกายภาพและก็หมอนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าจะได้ผู้ที่มีความแข็งแกร่งมาเข้าร่วมหน่วยนั่นเอง เมื่อปีคศ 2003 นะคะ มีคนขับแท็กซี่ชาวอิสราเอล ถูกจับชาวปาเลสไตน์ไปเรียกค่าไถ่ แต่เพียงเวลาไม่นานค่ะ ทางหน่วยรบนี้ก็สามารถระบุตำแหน่งของตัวประกัน และสามารถบุกเข้าไปช่วยออกมาได้อย่างรวดเร็วค่ะ อันดับที่ 3 The British Special Air Service หน่วยรบนี้ถือว่ามีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากกับชัยชนะในสงครามอิรักล่าสุดนี้นะคะ เรียกได้เลยว่าถ้าเขาไม่เข้าไปชัยชนะครั้งนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นก็เป็นได้ อันดับที่ 2 Special Boat Service หรือนาวิกโยธินของอังกฤษนั่นเองนะคะ เรียกได้ว่ามีความเก่งกาจเทียบเท่ากับหน่วย SAS เลยทีเดียว เป็นหน่วยที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการฝึกที่หฤโหดสุดๆเลยค่ะ และบทเรียนสุดในท้ายนะคะ ที่ได้ทำการฝึกมาสามารถนำไปสอบเข้าหน่วยได้แค่ 2 ครั้งเท่านั้น ถ้าไม่ผ่านก็คือจบนะคะ อดเข้าร่วมหน่วยเด็ดขาด อันดับที่ 1 US Navy SEALs ขั้นตอนแรกที่จะสมัครเข้ามาฝึกนะคะ แต่ละคนจะต้องสามารถวิดพื้นได้อย่างน้อย 72 ครั้งใน 2 นาที ซิทอัพให้ได้ 60 ครั้งภายใน 2 นาที วิ่งในระยะทาง 4 ไมล์ หรือประมาณ 6.4 กิโลเมตร ในเวลา 31 นาที และว่ายน้ำ 1,000 หลา หรือประมาณ 915 เมตร ภายในเวลา 20 นาทีให้ได้เสียก่อนนะคะ และนี่เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเท่านั้น แต่ละหน่วยนะคะ นี่เรียกได้ว่าทั้งแข็งแกร่ง โหด และดุดันมากๆเลยนะคะ ไม่ธรรมดากันเลยจริงๆ